เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
พี่บุรัตน์อภิชาติไตรสอนอยู่ในสายแล้ววันนี้เป็นวันอังคารเป็นวันที่พี่บุรัตน์จะแวะมามองโลกผ่านสายตาพี่บุรัตน์ครับสวัสดีครับพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันไม่
วันนี้วันไหว้พรุ่งนี้วันตรุษจีนแล้วโอ้ย
โอ้ ใช่ วันไม่กล้าไม่กล้าอวยพรพี่บุรัตน์เป็นภาษาจีนนะรู้ว่าสำเนียงแย่มากอาย
เร็วจริงๆ ถ้าเป็นพวกนี้ก็สิ้นไทยฟักฉอย
<laughs> อยากทำ เห็นไหมคืออยากทำแต่ว่าห่วยห่วยมากก็เลยไม่กล้าทำคนจะหัวเราะคุณว่าไม่ได้เรื่องอะไรแบบนี้ครับพี่ครับ
คือคือปกติพี่ก็ไหว้พระก็คือผลไม้นั่นแหละค่ะเออ
อ่าครับครับครับบรรยาบรรยากาศดีครับพี่คือเผอิญว่าวันนี้วันไหว้พรุ่งนี้วันตรุษจีนแล้วก็อากาศก็เป็นใจฝุ่นก็เป็นใจด้วยอุตส่าห์เว้นให้พี่บุรัตน์ครับอืม
คือคือมาตรการของรัฐบาลในเรื่องของขึ้นรถเอ่อฟรีเนี่ยนะครับได้ใช้เป็นวันแรกเลยค่ะ
อืม ฟรีอือฮึ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> สนุกกันใหญ่
เพราะว่าไปไปไปเที่ยวเอ่อนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ป่าสักนะคะกับชมรมนักข่าวอาวุโส
เออ อาใช่วันก่อนเล่าอยู่
ขากลับเนี่ยเราคนบ้านไกล
ครับ
ก็ต้องยังไงก็ต้องนั่งรถใต้ดินแล้วก็ไปต่อเอ่อแอร์พอร์ตลิงก์
อ่าฮะ
เขาก็ดีใจกันใหญ่บอกพี่รัฐได้ใช้บริการฟรีแล้ว
<laughs> เห็นไหม
คุณเชื่อไหมแน่นมากๆโอ้โหทุกคนแห่กันไปใช้เราเนี่ย
จริงพี่แน่นจริง ใช่ อืม
กว่าจะขึ้นรถได้เนี่ยนะคะบอกว่าปกติยังมีที่ว่างให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้แน่นหมดเลยอะค่ะ
โอ้ดีนะพี่ตัวเล็กก็เบียดได้
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยโหนไม่ถึง
<laughs> โดนไม่ถึงโอ้ยตายเห็นไหมครับความรู้สึกดีพี่บุรัตน์ครับแต่เรื่องฝุ่นก็ต้องถือว่าเป็นความรู้สึกแย่แต่หาทางแก้กันอยู่เพื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำพี่บุรัตน์ฝุ่นเป็นไงมั่ง
คือพี่เพิ่งรู้ว่าฝุ่นนะเพราะปกติตอนนี้คือไม่ออกไปเดินกำลังกายนอกบ้านเลยนะคะ
อ่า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 
แต่ว่าวันที่ไปเอ่อเมื่อวันเสาร์เนี่ยที่จะต้องไปขึ้นรถไฟเดี๋ยวรถไฟก็จะออกหกโมง
ครับครับครับ
นะคะ เอ่อพี่ออกจากบ้านตีสี่
อือฮึ
คุณเชื่อไหมหายใจไม่ออกอะ
นั่นเห็นไหมเป็นหมด
แล้วน้ำค้างคือเป็นหมอกด้วยและเป็นฝุ่นฝุ่นพิษด้วย
ใช่
ไม่น่าเชื่อว่าหมอกกลั่นเป็นน้ำค้างเกาะติดกระจกนะคะแต่ว่าเจอน้องเขยน้องเขยบอกว่าวันนั้นเนี่ยมีเครื่องบินสามลำโปรยฝนทำฝนเทียมอยู่
อือฮึ อืม
รอบๆสุวรรณภูมิ
ครับ
แต่ว่าแต่ของพี่พี่คิดว่าเป็นเอ่ออากาศมันเปลี่ยนด้วย
ห้า
หมอกกลั่นเป็นน้ำค้างแต่ว่า แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะหายใจไม่ออก
อืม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 ต้องใส่หน้ากากครับพี่บุรัตน์คือใส่หน้ากากก็ไม่ช่วยให้หายใจออกมากขึ้นมาหรอกพี่แต่ว่ามันจะกรองฝุ่นไปได้บ้างได้บ้างอย่างที่เราก็มีความรู้กันนะพี่บุรัตน์เนาะขณะเดียวกันพี่บุรัตน์ครับการท่องเที่ยวเราก็เป็นที่พึ่งที่หวังแต่ว่ามันมีสะดุดนิดนึงแล้วพี่บุรัตน์ตามข่าวทางจีนอยู่ด้วยต้องถามพี่บุรัตน์เรื่องซิงซิงครับพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะ จริงๆวันนี้ข่าวจีนเพิ่งออกมา
อืม
บอกว่าเนี่ยทางการจีนได้จับผู้ต้องสงสัยเชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวการที่หลอกซิงซิงกลับไป
อืม
นะคะเขาใช้แค่บอกว่าแซ่เอี้ยนอย่าไปอ่านแซ่หยานนะคะตัววาย
<chuckles>
วาย ตัว วาย ของจีนเนี่ยถ้าว่าตัวอ
อ๋อแซ่เอี้ย
คนจะอ่านผิดเรื่อยนะคะ
อาใช่ ๆ ผมก็จะอ่านผิดพี่
อบอกแค่นี้ออกมาแต่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นผลความร่วมมือของสถานทูตจีน
ค่ะ
คือเขาพูดถึงเรื่องจีนเป็นหลัก
อืม
แล้วค่อยมาพูดบอกว่าตอนหลังก็มีเอ่อของไทยมาให้ความร่วมมือบ้างแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยอะไรมากเพียงแต่บอกว่าจีนกำลังปราบหนัก
ครับ อืม
เขาใช้คำว่าปราบหนักเลยนะคะตอนนี้ในขบวนการนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่จีนยอมไม่ได้แล้วเขาเดินหน้าแล้วนะคะ
อา ครับครับ
ค่ะ
เห็นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีรายงานข่าวที่ส่ง ส่ง ส่งกัน คือเช็กเข้าไปแล้วเนี่ย หวังอี้เนี่ยเขาเรียกคุยอาเซียน หมายถึงว่าเรียกคุยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเอาจริงใช่ไหมพี่รัฐ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงครับ
คือหวังอี้นี่เป็นหนึ่งเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในจีนรองจากเป็นคนกำหนดนโยบายด้วยแล้วดูแลต่างประเทศด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะ
อืมๆ อะฮะ
แต่ว่าเขาคุมดูแลมาสิบกว่าปี
ครับครับ
นะคะและเป็นคนที่สีจิ้นผิงรักเคารพมาก
อืม ๆ
เขาก็เรียกประชุมอาเซียนเลยบอกมันเป็นขบวนการใหญ่มาก
อือๆ
นะคะในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
แล้วแล้วตอนนี้คือพอเกิดเรื่องของซิงซิงกลายเป็นข่าวใหญ่จีนเลยบอกว่าจัดการให้เด็ดขาด
อื
นะคะเอากรณีของซิงซิงเป็นหลักออกมา
มฮึ ๆ ๆ อืม
แล้วบอกเนี่ยเป็นความร่วมมือของหน่วยเฉพาะกิจของกระทรวงต่างประเทศกับสถานทูตจีนในไทย
ห้า
แล้วก็มีตำรวจไทยให้ความช่วยเหลือบ้างจับตัวผู้ต้องสงสัยใหญ่ได้หนึ่งรายนะคะ
อืม ห้าห้า
แล้วก็เตรียมการที่จะหมายถึงว่า กวาดล้างใหญ่แล้วล่ะตอนนี้
อืมฮึ
ปีปีที่แล้วก็ลงมือลงมือเนี่ยก็ได้จับเป็นหมื่นแล้วจับไปเขาก็เผยแพร่ภาพเลยว่าประหารหน้าตาสวยๆหล่อๆเนี่ยนะคะยิงแบบยิงยิงเป้าอ่ะ
โอ้โฮ
นะคะ
เออนั่น
แบบ ทำให้เห็นเลยให้ให้เกิดความหวาดกลัวบางรายก็ใช้ฉีดยาฉีดยานี่ก็ให้ทรมานน้อยลงอะไรพวกนี้ออกมานะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยคงจะจีนเอาจริงแล้วถ้าหวังอี้ออกมานะคะแสดงว่าหวังอี้ออกมานี่คือเรื่องใหญ่แล้ว
อืม ประหารชีวิตอะ อืมครับ ๆ ๆ ห้า ครับ ใช่ คือคุณผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้ตามจริง ๆ ข่าวที่เราพูดอยู่นะครับ ก็คือ คือจีนเนี่ย คือจีนเทาเนี่ย เขาก็หลอกจีนด้วยกันเนี่ย แต่จะไปเมืองจีนตรงนั้นเนี่ย มันคือตรงชายแดนเรา มันต้องมาเมืองไทยก่อน ทีนี้พอมาเมืองไทย ไทยก็เสียหายไปด้วยว่า อ้าว ตายแล้ว แต่การหลอกเนี่ยคือ คือไปใช้ชื่อบริษัทแกรมมี่มั่ง อันนี้แกรมมี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับ หรือไปหลอก เอ่อ ดาราหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ย เพื่อจะให้ไปรับงาน ก็ ก็พูดต่าง ๆ นานาหลอกไปอย่างที่เหมือนเราก็เข้าใจเรื่องการถูกหลอก ทีนี้เขามาก็หวังได้งาน
คือคืออย่างหนึ่งที่เขาหลอกเนี่ยส่วนใหญ่หน้าตาดีไง
อืม อืม เพื่อจะเปิดกล้องงี้เหรอพี่?
หลอกหลอกมาเป็นทำงานเป็นดารามาถ่ายแบบมาอะไรอะไรพวกนี้ออกมาเพราะพวกนี้เขาก็อยากได้งานใช่ไหมคะ
อา ครับ ใช่ใช่พี่
แล้วก็มีชื่อบริษัทที่ถูกแอบอ้างมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไง
อืม ครับใช่
ไม่นึกว่าทำกันอย่างโจ่งแจ้งด้วยแบบมาถึงสุวรรณภูมิปั๊บพาขึ้นเหนือเลยแล้วก็เข้าพม่าเลยแบบแบบไม่ต้องพักไม่ต้องดูอะไรเลยอะไรพวกนี้ออกมา
อืม ใช่
มาอย่างคนตาบอดอ่ะถูกหลอกอ่ะ
ครับครับ ครับ สุดท้ายพอ พอผ่านทางไทยไปแล้วไทยเสียชื่อด้วย มันก็ไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ และขณะเดียวกันพอมันไปแพร่อยู่ในออนไลน์ของจีนว่ามาเมืองไทยแล้วถึงจะผ่านได้ แต่บางทีก็อ่านหรือข้อความมันเคลื่อนได้ เพราะว่าคือคนจีนกับคนไทยแล้วกระแสมันเร็วเวลาท่องเที่ยวอะพี่ เราเคยมีกระแสอะไรปุ๊บคนจีนก็จะตายฉันไม่ไปเมืองไทยก็ cancel ตั๋วกันอุตลุด คนจีนเขาก็ไวต่อโซเชียลมีเดียดังนั้นพอเราต้องแก้ไข
เดี๋ยวนี้คือเรื่องการท่องเที่ยวนี่เป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ในการกดดันรัฐบาลด้านนู้นด้านลงมาแล้วจีนเขามีความรักชาติอยู่มาก
อ่าใช่เขาเอาด้วยเขาเอาด้วยกัน
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจมากๆเลยนะคะสะเทือนขวัญเลยว่าถูกหลอกซึ่งซึ่งหน้า
อืมอืมอืม ครับครับครับดังนั้นการที่หวังอี้ออกมาเป็นเจ้าภาพแล้วเขาเรียกคุยอาเซียนคือเรียกคุยทุกประเทศคือไทยเนี่ยอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกมันรอบๆเมืองเนี่ยมันมี
ค่ะ
call center หรือมันมีก๊วนแก๊งที่มันเป็นด้านเนี้ยอยู่โดยตรง
มี กัมพูชาด้วยกัมพูชาก็เป็นแก๊งใหญ่นะคะค่ะ
ด้านใช่รอบเลยแต่ขณะเดียวกันประเทศอื่นๆก็มีแต่น้อยกว่าเราดังนั้นเราก็หนักทีนี้หวังอี้ออกมาก็ต้องถือว่าจบได้
คือคือกดดันเนี่ยปรากฏพม่าตอนนี้ก็เริ่มไปปราบตรงแถวเมียวดี
อ่าครับ
ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำสงครามเอ่อชาติพันธุ์แล้วนะคะ
ครับ
ทำสงครามปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นรายได้หลักแทนยาเสพติด
อื
ของกลุ่มติดอาวุธต่างๆสมัยก่อนเขาจะค้ายาเสพติดเพื่อเอายาเสพติดเนี่ย
ม ใช่ ไปซื้ออาวุธ
มาซื้ออาวุธหรือบอกว่าอ้างว่ามาพัฒนาบ้านเมืองออกมาอย่างพวกว้าแดงอะไรพวกนี้ที่เขาอ้างกัน
อ่า ครับ อืม
แต่ตอนนี้ยาเสพติดเนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะนะคะแต่ว่า
ครับ
call center รายได้หลักของเขาก็เป็นหนึ่งในรายได้หลักที่เขาจะนำมาใช้อ้างว่าในใช้ในการต่อสู้กับรัฐบาล
กู้ชาติใดๆของเขาอย่างที่เขาอธิบายมาตั้งแต่ต้นก็
เป็นอาวุธอย่างหนึ่งแล้วว่าเหลือเชื่อนะคะ
ใช่ใช่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อทีนี้เราก็ต้องตั้งรับในสิ่งนี้เพื่อไม่ให้เราเราเราก็ต้องปรับของเราแน่นอนว่า
เราต้องตำรวจชายแดนต้องเข้มข้นแอบคือหมายถึงว่าบรรดาต่างๆต้องเข้มข้น
อืม ครับ
อย่าให้เสียชื่อประเทศเพราะว่าตอนนี้เราถูกถูกมองว่าตัวเจ้าหน้าที่ของไทยเองสมรู้ร่วมคิด
นั่น นั่นนั่นนั่น
ไม่งั้นจะอะไรทุกอย่างจะรวดเร็วอย่างนี้ได้ยังไงถ้าบอกว่าโดนกดดันให้เอาให้ปล่อยตัวจริงๆปั๊บก็ทำปั๊บสำเร็จ
นั่น เออฮะ
นะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็คือเงียบเป็นคลื่นกระทบฝั่งถ้าคุณไม่ได้มีชื่อดังอะไรพวกนี้ออกมา
ครับ
ที่สำคัญคือเราเองในเรื่องของเจ้าหน้าที่ของเราเองต้องซื่อสัตย์ต้องร่วมมือกันในการที่จะปราบอย่างจริงจัง
อืม ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ว่าจีนดำเนินหน้าเราก็เสียหน้าสิถ้าเราไม่ทำอะไร
ครับแล้วในจีนอย่างที่บอกเวลาเขาพูดต่อกันเนี่ยเขาพูดเร็วมากคือตามภาษาคนเอเชียนะพี่เนาะคือจีนก็เป็นเฮียนะคือเวลาเขาพูดต่อก็
ไม่แล้วเขาเรื่องรักชาติสูงไง
Chinese Whisper จริงเขาเอาด้วยกันคือคือเขาว่าไงว่าตามกันในนั้นพอพูดว่าตำรวจไทย ทุจริตหรือกินใต้โต๊ะหรืออะไรอันนี้เขาพูดจริงๆนะฮะผมไม่ได้ใส่ร้ายตำรวจไทยเราเราเป็นที่รู้จักกัน
ใช่เขาเจอกันไงที่บอกว่ามาจากสุวรรณภูมิปั๊บมีรถตำรวจไปรับทุกอย่างฝ่าด่านได้หมดอะไร
อันนั้นก็ด้วย มีเงินซื้อได้ทุกสิ่ง
คือเขาทำได้อ่ะ
อืมแล้วก็อีกว่าอยู่ในคุกก็มีการใช้โทรศัพท์มือถืออะไรก็ตามคือมันพูดถึงเจ้าหน้าที่รัฐในหลายมิติแต่ตำรวจนี่โดนหนักเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ต่อเนื่องกันมาอันนี้ต้องเข้าใจก่อนถือพยายามจะแก้แล้วมันต้องใช้เวลาหรือต้องทำจริงจังเพื่อจะแก้ภาพลักษณ์นี้ไปให้ได้แล้วมันเป็นภาพลักษณ์ตำรวจที่มันมันไปทั้งโลกอะพี่บุญรัตน์ตำรวจไทยถูกมองอย่างนี้จริงๆอันนี้อันนี้ไม่ได้แบบอืม
พอๆกับภาพลักษณ์นักการเมืองไทยนั่นแหละ
โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เป็นคนไทยเหนื่อยมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ตั้งใจทำดีแล้วก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับส่วนอเมริกาพี่บุรัตน์แน่นอนว่าตลอดทั้งสัปดาห์คุณทรัมป์เร็วมาก
คือ คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทรัมป์ขึ้นมาเขาเรียกว่าเอ่อคนบ้า
อืม
ไอ้บ้าทรัมป์มาบริหาร
<laughs> ชื่อเดิม
ตอนนี้เขากลายเป็นบอกว่าเรียกว่าโง่ที่สุดในบรรดาคนโง่ด้วยกันนี่สื่อเขาตั้งฉายาเลยนะ
โอ้อันนี้ก็คงสื่อฝั่งตรงข้ามเนาะ
แล้วบอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเนียบขาวเนี่ย
อืม
สะกดชื่อประเทศผิดอ่ะ
โอ้
คือตอนนี้อเมริกากำลังมีเรื่องกับโคลอมเบียเพราะว่าส่งผู้อพยพผิดกฎหมายสองเครื่องบินเครื่องบินทหารสองลำเนี่ยไปลงแล้วโคลอมเบียเนี่ยไม่ยอมให้ลง
โคลอมเบียใช่ กับ ใช่
แรกๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ถูกทรัมป์ขู่กลับจะใช้มาตรการภาษีผลสุดท้ายก็ต้องประนีประนอมรอมชอมกันแต่ว่า
อืม ครับ
ตัวสื่อในทำเนียบขาวอะค่ะ
ครับ
พิมพ์โคลอมเบียเป็นโคลัมเบีย
อ๋อ <laughs> ฮะฮะ
จากตัวจากตัวเอ่อจากตัวโอเป็นตัวยูเป็นโคลัมเบียไอ้ตัวบริษัทโคลัมเบียพิกเจอร์อะไรพวกนี้ออกมา
โอ ยูอืมอืม อ่าฮะฮ่าฮ่า
เขาบอกเนี่ยคือเริ่มต้นทำงานก็ไอ้คนโง่ที่สุดในบรรดาคนโง่ด้วยกันเนี่ยเขาทำงานกันแบบนี้คือด่ากัน
อืม
แต่ไม่ทันไรเนี่ยทรัมป์เปิดศึกหนักจริงๆกำลังแบบเข้มแข็งมาก
ด่ากันแหละ เออ ครับ
เปิดศึกในประเทศกับต่างประเทศ แล้วต่างประเทศที่ต้องจับตามองเพราะมันคือการย้อนรอยประวัติศาสตร์อีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
คือกรณีของเอ่อ พวกปาเลสไตน์
เออเออฮะ
ซึ่งแม้ว่าตอนนี้บอกอยู่ในช่วงหยุดยิงแต่จริงๆเนี่ยพี่บอกว่าหยุดยิงได้ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะฮึ่มห้าม
ใช่ เวสเอ่อ กาซาอืม อืม
แต่น่าสนใจคือทรัมป์ไปบีบจอร์แดน
ครับ
กับอียิปต์ให้รับผู้เอ่อรับชาวปาเลสไตน์ไปอยู่ด้วย
อียิปต์ ชาวกาซา อ่าจากกาซา
สมัยที่พี่ทำข่าวเมื่อเกือบห้าสิบปีก่อนเนี่ย
โอ้โหพี่ทำไมมันนานจัง
ชาวปาเลสไตน์ตอนนั้นยังไม่ได้มีสหประชาชาติยังไม่ได้รับรองให้มาอยู่ที่กาซากับกาซาตอนนั้นกับ กับเอ่อเวสต์แบงค์เนี่ยยังเป็นอยู่ดินแดนในยึดครองของอิสราเอลหลังสงครามหกวัน
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วปาเลสไตน์เนี่ยกระจายอยู่ทั่วตะวันออกกลางในประเทศนู้นประเทศนี้
ครับ
แล้วถูกอิสราเอลเนี่ยอย่างเช่นบุกเลบานอน
อืม
บังคับให้ขับไล่ผู้อพยพปาเลสไตน์ทั้งหมดออกจากเลบานอน
อ่าฮะ
ไปอยู่ที่ฉนวนกาซาไปเวสต์แบงก์หลังจากที่คืนคืนให้กับเจ้าของประเทศออกมานะคะ
ครับ อืม
ขับไล่ออกจากอียิปต์ขับไล่ออกจากทุกดินจอร์แดนอะไรพวกนี้โอ้ตอนนั้นอ่านข่าวแล้วสะอื้นมากเพราะว่านึกถึงคุณเปรียบเทียบภาพที่ เราเคยบอกว่ายิวอพยพ
อืมอือฮึอือฮึ
นะคะ ออกจากแดนโมเสสจากโมเสสอพยพไปอยู่ที่นู่นที่นี่ออกมาแล้วก็ถูกฮิตเลอร์ไล่กลับมา
จำได้ ครับครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยปาเลสไตน์ในยุคที่พี่ทำข่าวเมื่อเกือบห้าสิบปีก่อน
อือฮึ อืมอืม
เพิ่งอยู่ในประเทศพวกนั้นแล้วถูกบังคับ ให้ต้องอพยพตอนนั้นอยู่เอ่ออาราฟัตเป็นผู้นำใหญ่
อ่ายาเซอร์อาราฟัต
อพยพไปอยู่ที่ฉนวนกาซาซึ่งไม่มีอะไรเลยเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งมากเลย
ครับ อ่า
น้ำ
ฮะ
กว่าจะขุดบ่อน้ำได้คุณคิดดูว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนออกมานะคะไปที่เวสต์แบงก์ไปที่อะไรพวกนี้ออกมาตอนนี้ทรัมป์จะแก้ปัญหาปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซาด้วยการบอกว่าให้อียิปต์ให้จอร์แดนและหลายประเทศในตะวันออกกลางรับปาเลสไตน์เข้าไปเป็นผู้อพยพอีก
อือฮึอืมอืมอืม ครับ
มันก็ย้อนรอยย้อนไปย้อนมาซึ่งปาเลสไตน์เขาบอกว่าให้เขาตายเขาก็ไม่ขอจากแผ่นดินเกิด
อ่า ครับอืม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 
คือแก้ปัญหาไม่ได้แล้วคุณก็ใช้วิธีการแบบนี้ความเป็นมหาอำนาจจะไปบีบบังคับเขาซึ่งตอนนี้จอร์แดนก็บอกว่าฉันไม่อียิปต์ก็บอกฉันไม่เพราะมันแบกรับภาระสูงมาก
โอ้โหคนยังอีกคนเป็นล้านคือเขาอ้างว่าเขาจะกลับมาบูรณะเมืองแต่ว่าจะเอาคนปาเลสไตน์ที่อยู่ในกาซาซึ่งยังเหลืออยู่เยอะแล้วก็ตายไปหลายหมื่นจากที่เราทราบเนี่ยนะแล้วให้ไปอยู่กับจอร์แดนหรือหรืออียิปต์เนี่ยเอ้าแล้วเขาจะต้องแบกคนแบบโอ้โหเป็นกี่แสนเป็นแสนเป็นล้านคนพี่แล้วมันมันทำไม่ได้
และตัวของสำนักข้าหลวงใหญ่ฝ่ายกิจการผู้ลี้ภัยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเงินน่ะ
อืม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 
จำได้ไหมผู้อพยพอินโดจีนที่สมัยก่อนมาอยู่ที่ไทย
ฮ่าฮ่าฮ่า
สามสิบปี
ฮ่าฮ่า
กว่าที่รัฐบาลไทยยุคคุณอภิสิทธิ์จะปิดค่ายได้แล้วก็โดนสื่อนอกโจมตีว่าส่งกลับเอ่อส่งกลับชาวม้งคนสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวม้งจะถูกฆ่าตาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วตอนหลังไปถามว่าถูกฆ่าตายไหมไม่มีแต่ก่อนก่อนทุกครั้งที่มีข่าวว่าจะส่งกลับเมื่อไหร่จะบอกว่าต้องถูกฆ่าตายเหมือนโรฮิงญา
ครับ อืม
บอกว่าถ้าบังคลาเทศส่งโรฮิงญากลับพม่าเมื่อไหร่ถูกฆ่าตายเมื่อนั้น
อืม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 
วิธีการคือ ไม่ใช่ว่าเราฉลาดนะ
อืมอืมอืม
เพียงแต่จำได้ว่าวิธีการมันซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งเราจำได้ว่าคุณไม่เคยเปลี่ยนนโยบายไม่เคยเปลี่ยนวิธีการ
อืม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 เข้าใจเข้าใจเขาใช้สื่อเนี่ยเป็นการ
อพยพจากที่นู่นไปที่นี่แล้ว
อืม
แล้วไม่มีเงินที่จะรองรับอะ
ครับครับ
แล้วคุณก็สร้างข่าวเรื่องการฆ่าตายขึ้นมา
เอ๊ะพี่ ใช่เอ๊ะพี่บุรัตน์อุยกูร์เป็นส่วนหนึ่งอันนี้กลับมาที่คือตอนนี้ไทยเองข่าวต่างประเทศกับข่าวในประเทศเนี่ยมันเรื่องเดียวกันเพราะว่าอย่างอุยกูร์เนี่ยเป็นเรื่องที่อย่างที่เราทราบคืออเมริกาเนี่ยพอเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วก็เรื่องกับจีนคือจีนอยากจะให้ส่งเอ่อผู้ร้ายอุยกูร์นี่กลับขณะที่ไทยเองก็มีบางส่วนที่ที่เป็นอุยกูร์ที่ระเบิดพระพรหมอันนี้จำได้มีมีมีผู้ต้องหาในไทยด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
และบางส่วนอเมริกาบอกว่าอยากจะรับไปเป็นเป็นประเทศที่สามนี่อาจารย์ปณิธานการต่างประเทศท่านก็แนะนำว่าแยกคนซะว่าคนไหนควรกลับคนไหนควรต้องขังคุกไทยและควรไหนควรจะส่งประเทศที่สามมันก็จะดีกับทุกฝ่ายได้แต่ขณะเดียวกันผมจำได้พี่บุญรัตน์พูดถึงอุยกูร์หลายครั้งแล้วพี่บุญรัตน์ครับ
คือ อุยกูร์อยู่ในซินเจียง อุยกูร์ก็ก็คล้ายกับทิเบต
ใช่
ยุคแรกๆเลยที่จีนออกมาเนี่ยจีนเอ่ออเมริกาจะใช้ทิเบตเป็นตัวชูประเด็นที่ต่อต้านจีนคอมมิวนิสต์แล้วก็ทลายลามะใช้ทลายลามะออกมานะคะ
อืม อืม ใช่ครับ
ว่าจีนจะอย่างนี้ต้องกลับไปที่จะต้องกู้ทิเบตเป็นเอกราช
ครับ
แต่แล้วในยุคของไบเดนยุคทรัมป์ตอนนู้นด้วยเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ก็ ไม่ไม่สนใจทิเบตแล้วมาสนใจอุยกูร์ในซินเจียง
อืม อ่า
พี่กำลังจะไปซินเจียงเดือนกรกฎานะคะไปซัส้ก้าอยากจะไปมาก
โอ ย โอ้ยไปกับใครพี่ไปกับใคร
พอดี เออทัวร์ค่ะ
โอ้ไปด้วยดีไปด้วยเดี๋ยวซื้อไปด้วยไปด้วย
ไปกับน้องก็ทัวร์ค่ะ
<laughs> ไปทัวร์ด้วยอย่าไปซื้อเขาบ้าง <laughs> โอเคต่อฮะ
ด้วยไปด้วยนะคะ คือคือเขาก็เลยชูประเด็นอุยกูร์ว่าถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งไม่ใช่
ครับ
ปัญหาเรื่องของออกมาเนี่ยในในพวกอุยกูร์พวกนี้ก็คือมุสลิมเนี่ย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของสีจิ้นผิงตั้งแต่ยุคแรกมา
ใช่ อืม
เขาเข้าไปดูแลอย่างดีออกมาจัดการทุกอย่างให้ออกมาแล้วบ้านเมืองตอนนี้ไม่มีเรื่องของการลอบก่อวินาศกรรมไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่อเมริกาโดยเฉพาะยุคไบเดนเนี่ยก็พยายามชูประเด็นอุยกูร์ว่าเนี่ยจีนเนี่ยเอ่อต้องเอาซินเจียงอีซินเจียงต้องแยกเป็นเอกราช
มนุษยธรรม อืมอืม ฮ่าฮ่า
แล้วก็บอกว่าจีนจะไปข่มเหงชาวอุยกูร์แล้วก็ใช้บอกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้ดุเดือดมากอืม
ใช้คำนี้ออกมาทั้งๆที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยแต่ว่า
ฮ่าฮ่า ทางจีนปฏิเสธ
ที่เขาอยากได้เพราะว่าซินเจียงตอนนี้คืออุดมด้วยแร่ธรรมชาติมากมายเหมือนกรีนแลนด์ไง
อ่า rare earth ใช่ rare earth
ที่ พบว่าแร่หายากจำนวนมากอ่ะ
ใช่ฮะฮะใช่ใช่
นี่แหละคือแบบเดียวกันคือใช้วิธีการที่อยากได้อะไรปั๊บก็สร้างสร้างเป็นกลุ่มที่เรียกร้องเอกราชขึ้นมา
คือ อืมมีมีเหมือนกับเป็นผู้ก่อการร้าย
แต่ว่าจีนในยุคของสีจิ้นผิงสิบกว่าปีนี้เนี่ยบ้านเมืองสงบเรียบร้อยมากเพราะเขาหนึ่งปราบคนจนได้สำเร็จแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ปราบคนจน
ครับ ครับ อืมอืม
เอ่อแก้ไขคนจนแก้ไปปัญหาคนยากจนจนได้สำเร็จ
ใช่ ปราบคนจนให้หายจนพี่เอาว่างั้น
แล้วสร้างความมั่งคั่งกระจายความมั่งคั่งไปทั่ว
เออ ครับครับอืมอืมอืม
แต่ว่าช่วงผ่านๆมาเนี่ยมีชาวอุยกูร์ส่วนหนึ่งซึ่ง
อืมฮึ
ก็รับทัศนะพวกนี้ออกมาหนีนะคะหนีออกมาเอาหนีไปอยู่ตะวันตกบ้างแล้วก็หนีล่องใต้มา
ห้า ครับ อืมอืม
มาทาง
มานี่แหละมาไทย
ตอนเหนือของประเทศไทยแล้วก็ถูกจับ
ใช่ใช่ใช่ก็อยาก
ถูกจับบางคนก็ถูกจับขังนานมากเพราะว่าอเมริกาเขาคัดเลือกคนไง
ใช่ใช่คือคือต้องมา
คนไม่มีการศึกษาเขาไม่เอาเขาต้องมีการศึกษามีความรู้ใช้เป็นเครื่องมือได้
ใช่เขาคัด คุณภาพคนคือมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ถูกกักอยู่ที่ไทย
กักบริเวณใช่ครับทีนี้เรามีส่งไปที่ตุรกีบ้างแน่นอนว่าเป็นประเทศพันธมิตรในแง่มุสลิมหรือมาเลเซียก็มีอุยกูร์ก็อยากจะไปแต่ว่าจำนวนร้อยกว่าคนเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยที่ต้องขังไว้ในในในที่เรือนจำพิเศษเนี่ยไอ้ไอ้ที่คุมขังพิเศษซึ่งก็มีเสียชีวิตอะไรจากโอ้โหอยู่กันมาเป็นสิบปีอะพี่บุญรัตน์มันก็เนาะอืม
คือจะส่งกลับเขาก็กลัวว่าส่งกลับไปจะโดนจีนจัดการเด็ดขาดเพราะเป็นพวกที่หนีเข้าเมือง
แหม่ เออ
แล้วก็เป็นพวกที่มีความคิดอุดมการณ์ทางการเมืองไม่เหมือนกัน
อ่า
นะคะ
อือฮึ
แล้วทางตะวันตกก็ไปให้ความ เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนโรฮิงญาให้ความหวัง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เอาหนีออกมาเมื่อไหร่จะได้ไปตั้งถิ่นฐานในเขาซึ่งเขาเคยหลอกตั้งแต่สมัยผู้อพยพอินโดจีน
ครับครับ
มนุษย์เรือจำได้ไหมคะ
จำได้สิครับ
แล้วก็หลอกโรฮิงญาหลอกอุยกูร์หลอกหลายๆประเทศแล้วเขาคัดเลือกหัวกะทิ
อ่า เข้าใจเวลาเขาอยากจะได้ใครเขาก็จะเลือกเป็นหมอบ้างเป็นอะไรบ้างนะพี่นะคนที่เป็นหางกะทิเขาก็ไม่เอาเข้าใจดีทีนี้พี่บุญรัตน์แต่นโยบายทรัมป์เนี่ย
ใช่
America First เนี่ยไอ้นโยบายต่างประเทศจะปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวต้องรอดูนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ว่ารอดูเพราะว่า
คือทรัมป์เนี่ย
อืม
America First จริงๆและความกระล่อนของเขาถ้าเขาได้ประโยชน์จากชาวอุยกูร์ปั๊บเขาก็จะชูประเด็นนี้ขึ้นมา
เขาก็คงเอาเข้าใจ
แต่อย่าบ้าแบบไบเดนที่จู่ๆบอกว่าคือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
เออเขาก็โต้ข่าวได้ใช่
ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรแต่ฉันใช้ภาษานี้ฉันจะขอใช้อย่างนี้ออกมา
เออทางจีนเขาก็โต้ข่าวเรื่องนี้อุตลุดอืมอืมครับครับ
นะคะ ฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องระวัง แล้วเหมือนอีลอนมัสก์ตอนนี้เดินตามเกมของทรัมป์
อืมฮึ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 ม
เสนอเปลี่ยนชื่อช่องแคบอังกฤษเป็นจอร์จวอชิงตันน่ะ
อ่าจำได้
ช่วงงานหนักเนี่ยอยู่ที่เราเรียกว่าราชบัณฑิตของของอเมริกาแล้วกันเรียกคำนี้นะคะเพราะไม่มีราชาไม่น่าจะเรียกราชคณะกรรมการเรื่องการตั้งชื่อของแห่งชาติเนี่ย
ไปกันใหญ่ เยอะแยะไปหมด เข้าใจ อ่าใช่ใช่ อ่าอ่าครับครับ
โอ้โหคุณเปลี่ยนชื่อนู่นชื่อนี่สหประชาชาติต้องรับรองด้วยนะ
เออ
และคณะกรรมการก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะก็ต้องรับรองด้วยนะ
ฮ่าฮ่า ครับเขาอาจจะเปลี่ยนของเขาไปคนเดียวคนอื่นไม่พูดตามอันนี้ก็พูดตามอ่าวเม็กซิโกไปแล้วเป็นอ่าวอเมริกาไปแล้วครับพี่บุรัตน์วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเดี๋ยวเราคุยกันต่อครับวันนี้สนุกสนานเข้มข้นครับพี่บุรัตน์ครับสวัสดีครับผม
นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand